สวัสดีนะจ๊ะพวกเธอคลิปนี้เราพากันไปที่สถานที่หนึ่งที่เราไปต้องบอกว่าบ่อยมากๆเลยนะครับ ก็คือ One Bangkok กันเองนะครับ จากบ้านเราไปสะดวกมาก ขึ้นทางด่วนไปปุ๊บก็ลงปั๊บเลี้ยว ลอดอุโมงค์ถึงเลยจ้ะ มันเลิศตรงนี้
นี่เลยตึกนี้เสาสีฟ้าก็จะเป็นโซนพาเหรดนะครับมีพาเหรดเนี่ยมีสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับที่สามารถจอดได้ที่จอดเยอะ ถึงแล้วเรียบร้อยจอดรถแล้วด้วยไม่ถึง ยี่สิบนาทีด้วยซ้ำนะครับ เรามาถึง One Bangkok กันแล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นรอเพื่อนก่อนนะเพื่อนไว้ประมาณหกโมงนะจ๊ะอ่านี่ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆเนี่ย อันเนี้ยคือกล้องทั้งหมดเลยนะเขาติดทั้งลานจอดรถเลยคือ จะมีกล้องหมดเลย ถ้าเกิดคุณจอดรถไว้ตรงไหนเนี่ยคุณเอาบัตรจอดรถของคุณไปสแกนที่ตู้นะครับ ตู้จะบอกว่าคุณจอดรถตรงไหนจ้ะไม่ต้องจำ รถปะล่ะ เราจอดตรงนี้ก็ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นโซน The Story ที่มีของกินนะครับมีร้านกาแฟกาแฟใดๆนะจ๊ะ
สำหรับชั้นนี้นะครับเอ่อ One Bangkok เขาจะเรียกโซนนี้ว่า Food Loop นะฮะ ก็คือมันจะเป็นเวิร์กที่เป็นร้านอาหารเยอะๆเลยเนาะ แล้วก็มีร้านขายของต่างๆเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่าจะเน้นอาหารนะครับสำหรับชั้นนี้นะครับ ซึ่ง Food Loop หลักๆจะอยู่ที่ชั้น บี หนึ่ง แล้วก็ชั้นสามนะครับเนี่ยมีร้านดังๆมาเปิดเยอะมากเลยเธอ
ถ้าเกิดอยากจะย้ายตึกแต่ว่าขี้เกียจเดินนะครับ มาตรงนี้ได้มีจุด รถวนนี่เก๋มาก วิ่งตลอดเวลานะฮะ วิ่งวนอยู่ตรงเนี้ยตลอดเลย มันเลิศอันเนี้ยชอบมาก
ตรงนี้จะเป็นรถกอล์ฟไฟฟ้านะครับ วิ่งวนเลยนะครับ สามารถไปลงได้ทุกตึกเลย แล้วก็จะมีจุดที่เราสามารถขึ้นรถบัสที่จะวิ่งไปรถไฟฟ้าได้ด้วย ซึ่งรถบัสที่จะวิ่งไปรถไฟฟ้าเนี่ยมีทุกๆสิบห้านาทีนะครับ เราสามารถขึ้นรถคันนี้
อืม
วนไปตรงตึกไหนก็ได้ใน One Bangkok นะครับ เพราะว่าข้างล่างเขาเชื่อมถึงกันหมดเลยนะ สะดวกมาก เจอปุ๊บก็โบกขึ้นได้เลย
ง่ายมากเนาะก็วนครบหนึ่งรอบถ้วน ใดๆเราอยากลองร้านนี้มานานแล้วชงดีนะครับ ชาไทยยังไม่เคยกินเลย แล้วสาขานี้เป็นสาขาที่แต่งร้านได้น่ารักมาก ต้องนั่งกินรอสักหน่อยละยอมนอนไม่หลับนะคืนนี้จัดไป
เราก็จัดไปนะ เป็นชาไทยปั่นกับข้างล่างเป็นเฉาก๊วยนะ ต้องบอกรสชาติเข้มข้นอยู่นะ ชาไทยร้านนี้ แล้วก็มาพร้อมปาท่องโก๋ด้วย ปาท่องโก๋ก็อร่อยเธอ
ตรงนี้ก็เป็นทางเดินที่เราชอบมากๆที่สุดเลยนะครับในโครงการนี้คือทางเดินที่ไปเอ่อฟอรัมครับอยู่ข้างหลัง ฝั่งนี้เขาก็ รอร้านมันลงเพิ่มอยู่นะครับ ตรงนี้ทางเดินมันชิลอะเธอ ต้นไม้มันเยอะแล้วก็ มันกว้างมาก
ซึ่งตรงทางเดินตรงนี้นะครับ ก็จะมีร้านกาแฟอาราบิก้าอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ต้นไม้เยอะมากเธอ ทั้งหมดในโครงการของ One Bangkok นะครับ เขาบอกว่ามีต้นไม้เล็กใหญ่เนี่ยรวมกันมากกว่า สี่หมื่น ต้นเลยนะ เยอะจริงๆ ซึ่งตรงนี้เขาก็มันจะติดกับ One Bangkok Park นะครับ ที่เขาจัดงานเปิด One Bangkok เนาะแล้วก็งานปีใหม่ ซึ่งกิจกรรมใหญ่ๆต่างๆเนี่ยจะจัดที่ One Bangkok Park กันหมดเลยนะครับ ใครชอบกาแฟร้านนี้ก็แวะจัดกันได้นะจ๊ะ นอกจากต้นไม้เยอะๆแล้วเนี่ยที่นั่งตรงนี้เขายังเป็นวัสดุพิเศษด้วยนะที่บอกว่ามันจะเย็นแบบช่วยทำให้พื้นที่ตรงนี้เย็นขึ้นไปอีกนะครับ ใครไปนั่งตรงนี้ก็จะมีความเย็นแล้วก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับมีสามารถนั่งดูน้ำพุตรงนี้ได้ด้วยน้ำพุตรงนี้คือไฟจะเปลี่ยนไปตามแบบ rhythm ที่เขาเซตเอาไว้อะเธอ ขึ้นมาที่ชั้น สาม กันบ้างนะครับ ซึ่งชั้นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง food loop ที่อยู่ใน One Bangkok นะครับ แล้วก็มีร้านของ Wolfgang Puck Steakhouse เปิดอยู่ที่นี่ด้วยแก ร้านเขาเนี่ยตั้งแยกออกมาข้างนอกอย่างนี้เลยนะ เป็นทางเดินสวยๆเลย นั้นก็มีร้านอื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับสำหรับบนชั้น สาม นี้ คนอื่นรีวิวไปเยอะแล้วแหละ วันนี้ก็กลับมาแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับกับร้านเทมปุระเทนดงฮานโนสุเกะ ใครจะมาร้านนี้แนะนำให้สั่งแบบเป็นเทนดงนะครับ ก็คือโปะมาบนข้าวแบบนี้เลยนะ อย่าไปสั่งเป็นเซตแยกนะ เพราะว่าโปะมาบนข้าวแบบเนี้ยอร่อยกว่าแก รอบที่แล้วสั่งเป็นเซต ไม่ชอบ พอรอบนี้มาสั่งโปะข้าวมันเลิศ ซึ่งชุดที่เราสั่งไปนะก็เป็นหอยเชลล์เทมปุระแล้วก็มีกุ้งเทมปุระด้วยนะ ความอร่อยนี่มันอยู่ที่ข้าว ชุ่มๆน้ำซอสแบบนี้เธอมันดี เอาเป็นว่าการไปกินครั้งนี้ก็ถือว่าแก้ตัวสำเร็จนะครับ กลับไปกินอีกแน่นอนร้านนี้ เราก็มาปิดท้ายด้วยของหวานที่ร้านโยเล่นะครับ เป็นไอศครีมโยเกิร์ตนะครับที่มาจากสิงคโปร์นี่เองนะครับ ร้านนี้ต้องบอกว่าไอติมโยเกิร์ตเขาอร่อยมากเลยนะจ๊ะ เราเลือกเป็นสตรอเบอรี่กับกล้วยแล้วก็เป็นตัวมูสลี่นะครับ ดีดี ก็ต้องจบไปแล้วนะฮะกับการไปตะลุย One Bangkok กับมื้อเย็นของเรานะครับ ซึ่งที่นี่ต้องบอกว่าที่ถ่ายรูปเยอะมากนะครับ วันนี้ก็เป็นรูปที่เราไปเดินถ่ายเล่นมานะครับ ใครที่มองหาที่ถ่ายรูปเล่นหรือว่าที่นั่งเล่นนั่งชิลก็สามารถไปกันได้เลยนะครับที่ One Bangkok นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วไว้พบกันใหม่นะจ๊ะรอบหน้าเดี๋ยวพาไปทัวร์ One Bangkok อีกรอบ บาย